สิบห้าเนี่ยครับมีเป็นเนี่ยฮะมติมหาเถรสมาคมในชีต สามสี่สามห้าครับ เรามีลงไว้ให้แล้วก็คือ มติมหาเถรสมาคมเนี่ยท่านบอกไว้ชัดเลยครับว่า จะต้องขออนุญาตเจ้าคณะผู้ปกครองจนถึงเจ้าคณะใหญ่ ถ้าเป็นฝ่ายธรรมยุตเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตจะต้อง อนุญาตนะครับถึงจะสร้างได้การสร้างสร้างอะไรก็คือสร้างพระพุทธรูป
ครับ
จะต้องไม่ให้ใหญ่กว่าพระประธาน
อืมใช่
เดิมนะครับเดิมเดิม
เนี่ยมีมีมีตัวอย่าง จำที่วัดดอยคำได้ไหม ขออนุญาตเอ่ยนะครับวัดดอยคำเชียงใหม่
ที่ถล่ม อ๋อครับ
ที่เขาไปแก้บนน่ะที่เขาสร้างท้าวเวสสุวรรณใหญ่
ครับ
ใหญ่กว่าพระประธานในโบสถ์
ใช่ครับ
ปัญหาเกิด
ครับก็ถล่ม
เอาต่อเลยครับ
มหาเถรสมาคมท่านเน้นให้สร้างพระพุทธรูปครับ
ครับ
ถ้าจะสร้างนะครับแต่ต้องขออนุญาต
ครับ
แต่ถ้าจะสร้างเทวะหรืออินพรหมยมยักษ์ที่เป็นเทพ โดยเฉพาะเทพนอกนอกตำราเรานอกพุทธศาสนาเราเนี่ย ที่จริงอ่ะท่านไม่ต้องการที่จะให้สร้างเลยในมติมหาเถรสมาคมเพราะว่าท่านให้คำนึงถึงลัทธิจารีตประเพณีแล้วก็ความเป็นเถรวาทของเรา
ถูกต้องครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถ้าจะสร้าง สมมุติว่าจะสร้างเทวดา ก็ก็น่าจะสร้างได้นะครับเทวดาที่เป็น
พุทธ
ชั้นจาตุมมหา
อ่าชั้นพุทธ
ราชิกแต่ว่าการสร้างจะต้องไม่ให้ใหญ่กว่า
พระพุทธพระพระในพระอุโบสถ
พระพระประธานพระประธานในพระอุโบสถ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าสร้างใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเทเทวรูปหรือพระประธานพระพุทธรูปก็แล้วแต่ จะต้องขออนุญาตท่านเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดไปถึงเจ้าคณะภาคและเจ้าคณะใหญ่อนุมัติ
ใช่ ครับ อืม
ถ้าไม่อนุมัติแล้วสร้างเลยเนี่ยครับมันก็ไม่น่าเกิดปัญหาแต่ปัญหามันจะเกิดก็คือ มีคนเขา รู้แล้วเขาก็มากล่าวโทษ
ท้วงติง
พอมาทวงปั๊บถ้าคนที่สร้างเนี่ยท่านเป็นพระสังฆาธิการท่านก็จะมีความผิดฐานละเมิดจริยาพระสังฆาธิการ
กล่าวโทษ ครับ
ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ยี่สิบสี่
ครับ
ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ
ครับ
ฐานละเมิดจริยาพระสังฆาธิการซึ่งมีความผิด จะต้องถูกตั้งคณะกรรมการสอบและถอดถอนให้พ้นหรือภาคทัณฑ์หรือตักเตือนด้วยวาจา
ใช่ ครับ
และถ้าถูกปลดถอดถอนจากตำแหน่งพระสังฆาธิการโดยกฎฉบับเนี่ยจะไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งใดๆของคณะสงฆ์ได้อีกซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะครับแต่ถ้าไม่มีคนร้องก็ไม่เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ถูกทำให้ถูกต้องดีกว่าครับเพราะว่ามติมหาเถรสมาคมมีระบุชัดว่าห้าม ถ้าจะทำต้องหนึ่ง สอง สาม สี่ต้องขออนุญาตพระสังฆาธิการที่เป็นพระเถระฝ่ายปกครองนะครับอันนี้ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่า ในการสร้างนั้นนะครับ ในการสร้าง ถ้าเราจะสร้างพระพุทธรูป แต่ถ้าพระพุทธรูปนั้นนะครับเป็นพระพุทธรูปประจำเมืองประจำประจำประเทศไทยนะครับซึ่งอยู่ในบัญชีแนบท้ายหกสิบเอ็ดรายการของระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ เขาก็ไม่ให้สร้างนะครับต้องขอ
ต้องขอพระบรมราชินีต้องขอกรม
บาง ขอพระบรมราชานุญาตหรือขอ
ครับ
กระทรวงศึกษาธิการหรือกระทรวงวัฒนธรรมในปัจจุบัน
ครับ
อย่างเช่นพระแก้วมรกตอย่างเช่น พระ หลวงพ่อโสธรใช่ไหมครับพระศรีสักยมุนีจะมีบัญชีแนบท้ายอยู่เนี่ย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 ฮะเนี่ยการสร้าง ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและจำลองพุทธรูปสำคัญปีสองสิบเนี่ยไปดูบัญชีแนบท้ายครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยบัญชีแนบท้ายพุทธรูปสำคัญ เนี่ยอันนี้จะต้องขอขอกรมศิลปากรนะครับ พระพุทธปฏิมากรเนี่ยพระแก้วมรกตพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธเลิศล่านภาลัยนี่เป็นเป็นเป็น อันนี้นี่เป็นพุทธรูปนะครับ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยถ้า ถ้าท่านเคยเห็น ในพระอุโบสถวัดพระแก้วมรกตนะครับองค์ที่ยืนน่ะซ้ายขวาครับที่เป็นพระพุทธรูปทองคำนะครับ
อ๋อ
องค์ขวาเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกองค์ซ้ายเป็นพระพุทธเลิศล่านภาลัยเป็นพุทธรูปนะครับ
ครับ
ครับสององค์
ต้องขออนุญาต
ต้องขออนุญาตครับพระพุทธสัมพันนีวัดพระศรีเนี่ยฮะไล่ไปพุทธนรสี ไล่ไปจนกระทั่งเนี่ยฮะ เนี่ยฮะพระอรุณ พระอรุณเนี่ยเป็นพระลาวนะครับพระอรุณที่วัดแจ้ง วัดอรุณราชวรารามครับเป็นพระที่
ครับ
พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าท่านอาราธนามาจากมาจากจำปาสัก มาไว้ที่วัดอรุณเป็นพระองค์ไม่ใหญ่ครับประมาณสิบแปด สิบหก สิบเจ็ดนิ้วเอง
เพราะฉะนั้นการการที่จะขออนุญาต ไม่จำเป็นต้องพระใหญ่แต่พระเหล่านี้เนี่ยที่บัญชีแนบท้ายเนี่ย
พระเล็กก็ไม่ได้
โดยหลักการจะต้องขออนุญาต
ต้องขออนุญาตนะ
ถ้าไม่ขออนุญาตนี่ผิดนะครับ
ใช่ครับอย่างเงี้ยกรมศิลป์เขาดำเนินคดีได้เลยนะครับดำเนินคดีได้เลย
ก็ดำเนินคดีได้เลยนะครับอ่า
อันนี้ต้องระวังครับอันนี้ต้องระวังอันนี้เรื่องการสร้าง
อ่า แล้วก็ แล้วพญานาคนี่นะครับ พญานาคที่สร้างกันนี่นะฮะผิดหมดเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขออนุญาต
ต้องขออนุญาตครับเพราะว่า
แล้ว แล้วแล้วพญานาคเนี่ยที่สร้างกันเนี่ยถ้าริมแม่น้ำนี่นะ ก็ต้องห่างสามเมตรด้วย
ก็ต้องมีระยะล่นมีระยะล่นนะฮะ
ในสิบความกว้างมีระยะล่นด้วยนะครับ
ครับ สมมติว่าแม่น้ำกว้างสิบเมตรต้องล่นสามถ้าสิบสองเมตรต้องล่นหก
จะ อ่า
ถ้า แม่น้ำกว้างกว่ายี่สิบเมตรก็ต้องล่นแปดหรือสิบหรือสิบสองก็แล้วแต่มีระยะล่นนะครับ
ไม่นะ ใช่ มีมีคนถามว่าการสร้างพญานาคแถวนครพนมเนี่ย องค์โตเนี่ยถ้าไม่ได้ขออนุญาตนี่ผิดนะ แต่ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาขอหรือเปล่านะแต่โดยหลักการเนี่ยมันติดระยะล่นของแม่น้ำ ต้องขอคือจำไว้เลยนะครับว่า อะไรก็ตามที่เป็นของใหญ่ๆเนี่ยครับขอหมดเลยครับ พระพุทธรูปพญานาคหรือพญายักษ์หรือใครก็ตามในที่สร้างขึ้นมาเนี่ยหลักการหลักคือขอ นะหลักคือขอหมด แล้วถ้ามีระยะห่างจากถนนก็ดีจากแม่น้ำลำคลองก็ดีเนี่ยต้องมีระยะล่นด้วย แต่ที่สร้างกันทุกวันนี้ผิดหมด อันนี้อย่างที่ผมพูดนะครับอาจารย์เราไม่ได้มาจับผิดนะแต่เรามาให้ความรู้ พระอาจารย์ต่อไปจะสร้างเอ้ยมันมีระยะล่นไว้ต้องไปดูกฎหมายคือพระอาจารย์จำไว้เลยนะครับ บ้านก็เหมือนวัด บ้านเว้นยังไงวัดเว้นอย่างนั้น จำคำนี้ไว้เลยวัดยังไม่มีข้อยกเว้น ฮะ เขาไม่ให้สร้างครับอันนั้นคือทัดทานธรรม
เขาต้องขออนุญาตเขาใช่ครับพระเดชพระคุณใช่ครับ
ใช่เขาเขาทัดทานทันพระอาจารย์หลวงพ่อครับ
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
นี่แหละครับ
เพราะ เพราะว่ากรมเจ้าท่าเนี่ยเขาดูแล ที่ริมตลิ่งที่ชายตลิ่งเขาจะต้องวัดไปด้วยว่าที่ตรงไหนที่น้ำท่วมถึงแล้วจากน้ำท่วมถึงไปกี่เมตรกี่เมตรนะครับบางครั้งมันกินที่เขาไปลึกพอเราไม่รู้เราไปสร้างริมเนี่ยแม้แม้น้ำท่วมไม่ถึงเขาก็ไม่ยอมนะครับเขาจะประเมินเลยว่าน้ำท่วมสูงสุดถึงจะถึงไม่ถึงไม่รู้แหละแต่ถ้าเขาบอกว่าถึงเขาก็ไม่ให้สร้างครับพระเดชพระคุณ
ใช่ อ่า ผมผมว่าผมพูดแค่นี้
นะ
พระอาจารย์หลายท่านคงจะนึกถึงอ่ะ
ครับ
ว่าที่ไหนบ้าง
หลายที่
แต่เราอย่าเอ่ยชื่อ
ครับ แล้ว
นะครับผิดหมดเลย
ราชการเขามองว่าเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับเขามองว่าเป็นอาคาร
เขามองเกี่ยวกับสร้าง
เขาไม่ได้มองว่าเป็นพญานาคนะครับ
ครับ
เขามองว่าเป็นอาคารที่จะต้องหนึ่งต้องมีแบบต้องมีแปลนต้องมีการคำนวณเหล็กคำนวณปูนคำนวณโครงสร้าง
ใช่
เพราะว่าอาจจะถล่มได้ไงครับเขามองเรื่องความปลอดภัย
ที่ ที่อำนาจเจริญเนี่ยที่สร้างพระใหญ่เห็นไหมครับ สร้างปุ๊บแกะแบบปั๊บวันรุ่งขึ้นพระพังเนี่ย เจ้าวาดผิดนะครับ ผิดฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยนะครับ เรื่องใหญ่นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าที่นั่นเป็นไงแต่ผมเขียนในข้อกฎหมายอยู่ในเพจมูลที่ทนายกองทัพธรรมกับเพจทนายอนันต์ชัยไปแล้ว บอกว่าเรื่องนี้เนี่ย นะเป็นความผิดพลาดของเจ้าวาดเนี่ยที่ไม่ได้ขอแบบ แล้วมาแกะเลยเพราะว่าเขาจะเอาแบบเนี่ยไปทำอีกที่หนึ่ง เป็นไปได้ไงครับท่าน เทวันนี้ พรุ่งนี้แกะ ก็พัง พระมรณภาพไปสองรูป
ครับ
นี่ประมาทเป็นเหตุคุณถึงกับความตาย
ครับท่านเจ้าวาดก็จะมีความผิดนะครับเพราะว่าปัดความรับผิดชอบไม่ได้เลย
มีความผิดนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นกันยังไงนะครับแต่หลักคือผิด
ครับ ครับ
แล้วไม่ใช่ผิดแค่นั้นนะครับ พระที่ก่อสร้างก็ผิด แล้ว ถ้าอบตรู้อบตก็โดนละเว้นอีก ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อ้าวคุณไม่ดูเหรอคุณไปอย่างนี้ไปอีก
ครับ
คือ ถ้าจะเอาผิดผิดเป็นหางว่าว
ครับใช่ครับ
ผิดตั้งแต่เจ้าอาวาสอบต คนที่ก่อสร้างผิดหมด
ใช่ครับอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงครับ
แล้วแล้วแล้วไม่ได้ผิดแค่นั้นนะ
อ่า
ผิดประมวลกฎหมายอาญาฐานเป็นผู้มีวิชาชีพ
ครับทางวิศวกรรม
ทางวิศวกรรมอีก
ครับครับ
โดนเพิกถอนใบอนุญาตอีก ผู้ก่อสร้างก็โดนอีก
อ่า
จำคุกนี่เป็นสิบปีเลยนะ
คือฟังดูวุ่นวายครับถ้าไม่เกิดเรื่องก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมาปั๊บมันวุ่นจริงๆครับเพราะว่าในมุมของกฎหมายเนี่ยเขาต่อยอดไปเรื่อยนะครับเขาไม่เหมือนเราเราอาจจะตัดจบตรงนี้ตรงนี้ด้วยความเมตตากันแต่บ้านเมืองเขาไม่เล่นด้วยนะครับเขา
วุ่นนะ มันมันไม่เรื่องเพราะอะไรนะมหามีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีโซเชียล
โซเชียลบี้บีบ
มันมีคนที่คอยจะเลื่อยขาเก้าอี้ของเจ้าอาวาสอะไรเนี่ย
อ่า บางครั้งอยากจะเป็นเจ้าวาดแทนใช่ไหมครับก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ
เอานี่นี่นี่ผิดแล้วผิดแล้วเดี๋ยวเอาเลยเพราะนั้นพระคุณเจ้าทำให้ถูกนะครับ
ครับ พอพูดเรื่องเจ้าวาดแล้วเนี่ยต้องจะไม่พูดเลยไม่ได้ครับเรื่องอำนาจเจ้าวาด
อ่ะ เออ
เมื่อเช้าเนี่ยหลวงพี่
เอานับเจ้าวัดเอาอันนี้เรื่องเรื่องก่อสร้างจบแล้ว
ท่านเจ้าคุณอาจท่านท่านน่าจะพูดไปแล้ว จบแล้วครับ
อ่าจบกับต่อไปเรื่องอำนาจเจ้าอาวาสอีกอ่าเอาเอาเรื่องอำนาจเจ้าอาวาสต่อเลยครับ
อำนาจเจ้าวาดนี่สำคัญ เราจะพูดในประเด็นข้อกฎหมายที่เป็นคดีความนะครับ
โอเคครับ
ท่านเจ้าวาดเนี่ยอย่าลืมนะครับ ท่านใหญ่ที่สุดในวัดนะครับ
ใจสุดในวัด
ใหญ่ที่สุดในวัด ตามกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบสาม ว่าด้วยระเบียบการปกครองคณะสงฆ์นะครับ ให้อำนาจเจ้าคณะฝ่ายปกครองไล่เรียงมาแต่เจ้าคณะใหญ่เจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าตำบล มีอำนาจในการบังคับบัญชากำกับดูแลแก้ไขที่กรในเขตปกครองในชั้นรองลงมาก็จริง แต่ในวัดนั่นนะครับท่านเจ้าวาดใหญ่ที่สุดครับ
ครับ
เนื่องจากท่านเจ้าวาดเนี่ยตามมาตรา สามสิบเจ็ด พรบสงฆ์ปี ศูนย์ห้า
ครับ
ฉบับที่สองแก้ไขเพิ่มเติมปี สามสิบห้า บอกไว้ชัดในวรรคสามบอกว่าเป็นผู้แทนในกิจการ ทั่วไปของวัดนั่นหมายความว่าท่านเจ้าวาดนะครับเป็นผู้มีเอกสิทธิ์ ที่กฎหมายคือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์คุ้มครองนะครับ สิทธิ์ของเจ้าอาวาสหลักๆมีอยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่งคืออำนาจในการปกครองพระภิกษุสามเณรและบรรพชิตคฤหัสถ์ที่อยู่ในวัด
ครับ
ให้อยู่ในโอวาท
อ่า
ให้ศึกษาเล่าเรียน หลักพระธรรมวินัยและอยู่ในศีลธรรมอันดีถ้าเป็นศิษย์ฆราวาสนะครับและสาม มีอำนาจในการ บังคับบัญชาแล้วให้บุคคลเหล่านั้นที่ไม่อยู่ในวัดออกไปเสียจากวัดหลักๆคือแค่นี้ครับ ส่วนวิธี การใช้อำนาจของเจ้าวาดในการปกครองคนนั้นนะครับ ปัญหามันก็จะเกิดในบางวัดบางวัดก็จะไม่เกิดคณะธรรมยุตเราอย่างที่ผมกราบเรียนไม่ค่อยมีการกระด้างกระเดื่องไม่ค่อยมีลูกวัดส่วนมากก็จะเชื่อฟังพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด
ครับ ครับ
แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดก็คือปัญหาการใช้อำนาจของเจ้าวาดในการบริหารจัดการวัด ที่ดินของวัดและที่ธรณีสงฆ์ซึ่งตรงนี้เราจะลงรายละเอียด
ครับ
เราจะตรงไหนก่อนครับเอาเรื่องอำนาจเจ้าวาดก่อนตรงไหนดี
อ่าเราเราอยากจะ เอาเอาคืออย่างนี้ครับ คือผมอยากจะพูดอย่างนี้ว่า คือเจ้าอาวาสเนี่ย
ครับ
ที่ท่านชราภาพมากแล้ว
ครับ
อายุเยอะเนี่ย ใครรู้ไหมครับทำแทนเจ้าอาวาส พระเลขา
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาด
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย พระเลขาผู้ช่วยเจ้าวาดนี่นะครับซึ่งจะต้องเป็นคนถวายคำแนะนำให้กับเจ้าวาดเนี่ย ท่านต้องฟัง คำบรรยายต่อไปนี้
ครับ
คืออย่างนี้ครับตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปีศูนย์ห้าแก้ไขปีสามห้าเนี่ย มาตราสามสิบเจ็ดเนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ้าวาดนะครับ วงเล็บหนึ่งเนี่ยบำรุงรักษาวัดจัดกิจการและศาสนสมบัติของวัดให้เป็นไปด้วยดี ท่านอ่านแล้ว ท่านคิดว่ายังไง อ่านแค่นี้ บำรุงรักษาวัด จัดกิจกรรมและศาสนสมบัติของวัด ไอ้นี้ดูและเบสิกมาก มีอำนาจทุกอย่างแต่ประโยคท้ายเนี่ยครับ ให้เป็นไปด้วยดีนี่แหละ คือตัวปัญหา เห็นไหมครับให้เป็นไปด้วยดี ถ้าท่านบริหารจัดการวัด แล้วเป็นไปด้วยไม่ดีล่ะ
ด้วยไม่ดี
ด้วยไม่ดีด้วยไม่ดีไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่ด้วยไม่ดีเนี่ย
กฎหมายเขียนไว้กว้างมากครับ
เห็นไหมพระอาจารย์เห็นไหม
นะ
เนี่ย ถ้าท่านบริหารวัดถึงแม้ท่านจะมีอำนาจ แต่ท่านทำไปเนี่ยโอ้โหทะเลาะทั้งวัดเลยอ่ะเป็นไปด้วยไม่ดีนะครับ แล้วถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ศาลเนี่ย เขาวินิจฉัยเลยครับว่าถึงแม้ท่านจะมีอำนาจในการบำรุงจัดการกิจกรรมจริงแต่การบริหารงานของท่านเนี่ยเป็นไปด้วยไม่ดีศาลยกฟ้องนะ
ครับ
ถูกไหมมหาหมี
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอย่าคิดว่าท่านมีอำนาจ อยู่ในมือท่านจะทำอะไรก็ได้ไม่ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นไปด้วยไม่ดี
ครับทีนี้วิธีการในการที่จะทำยังไงเพื่อเป็นการป้องป้องกัน
ป้องกัน อ่าป้องกัน
ไม่ให้เกิดเหตุ
อ่าทำยังไง
วิธีการก็คือหนึ่งครับวิธีการก็คือหนึ่ง จะต้องทำทุกอย่างเป็นไปโดยชอบด้วยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์และกฎมหาเถรสมาคม
จำเป็นไหมครับจะต้องไปสมมุติว่า
ครับ
คณะสงฆ์เนี่ยในวัดเนี่ย
ครับ
มีอยู่ห้าหกรูป
ครับ
นะครับ แล้วบังเอิญมีพระอยู่รูปหนึ่งเนี่ย กวนโอยมาก
ครับ
แล้วก็มีไวยาวัจกรมีทายกทายิกา
ฝ่ายอื่นนะครับไม่ใช่คณะธรรมยุทธ์เราครับฝ่ายอื่น
อ่าทำยังไง เนี่ยเดี๋ยวเขาจะอ้างว่าให้เป็นไปด้วยดี
<laughs> ชอบมีปัญหาครับใช่
มีอยู่รูปหนึ่งมันจะมีทุกเกือบทุกวัดเลยครับที่ว่าอาตมาไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
มาร้อง ใช่ครับ ครับ
เราจำเป็นไหมจะต้องขอมติเอาหลักก่อน หลักคืออย่างนี้นะครับ เจ้าอาวาสเนี่ย เเดี๋ยวอ่านกฎหมายเนี่ยพระคุณเจ้าต้องอ่านอย่างนี้ครับ อ่านกฎหมายพระคุณเจ้าต้องอ่านว่า พระคุณเจ้ายึดหลักก่อน หลักว่ายังไง เอาหลักก่อน เราต้องปักหลักให้แม่นนะครับ ถ้าเราไปพูดข้อยกเว้นนะครับแต่ไม่จับหลักนี่นะครับ ยังไงก็พลาด เอาจับหลักก่อนหลักมันมีอยู่ว่า หน้าที่ในการจัดกิจกรรมบำรุงดูแลรักษาวัดเป็นหน้าที่อำนาจของเจ้าอาวาส
ของเจ้าอาวาสครับ
หลักเป็นอย่างนี้เลย
ครับ
ท่านจับหลักไว้เลยครับทุกอย่างเวลาอ่านกฎหมายท่านต้องเอาหลักก่อนข้อยกเว้นเรามาคุยยกเว้นคืออะไรมันเป็นไปด้วยไม่ดีไงเอาแล้วทำยังไง
ครับ
วิธีแก้
ครับ
มหาหมี เรียกประชุมคณะสงฆ์เลย
ครับ
เนี่ยอาจารย์มาจะทำตรงเนี้ย
ครับ
คิดว่ายังไง
แจ้งให้ทราบ
แจ้งให้ทราบ แล้ว เห็นด้วยเซ็นเลยทั้ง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 ที่ไม่ต้องขออำนาจนะ
เขาเรียก หาแนวร่วมครับ
ทั้งทั้งที่ไม่ต้องขอนะเพราะเราหลักหลักอยู่ที่เรา
<laughs> หาแนวร่วม
แต่เพื่อกันอนาคตเดี๋ยวไปร้องเรียนเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดอ๋อนี่ไง
ปิดปาก ใช่ครับ
เนี่ยคณะสงฆ์เห็นด้วยกับเราอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วทายกทายิกาชาวบ้าน เห็นด้วยกับเรา
ทำเป็นลายลักษณ์อักษรด้วยนะครับ
อวัยวะเห็นด้วยกับเรา
อ่า
จบเลยครับ มันเป็นไปด้วยดีไงฮะไอ้นี้ไอ้นี้คือคือสิ่งที่ เป็นสิ่งที่แนะนำให้ แนะนำให้ก็คือว่า หลักมันมีอยู่ว่าอำนาจหน้าที่ในการดูแล ภายในวัดทั้งหมดเป็นของเรา
ครับ
ให้ใครเข้าก็ได้ให้ใครออกก็ได้เฮ้ยคนนี้นิสัยไม่ดีออก
ครับ
เป็นอำนาจของเราออกขับไล่ออกพระออก
อำนาจสิทธิ์ขาดใช่ครับครับ
แล้วถ้ามีพระดื้อ <laughs> พระดื้อ
ครับพระดื้อ
พระดื้อ
นะ
โอ้ยคนนี้กวนจริงๆเลยไม่รู้มากรู้เยอะถ้าเรียนระดับเป็นด็อกเตอร์มหาปริญญาอ้าว
ครับ
เนี่ยเป็นบรรพชิตคฤหัสถ์มาตราสามสิบแปด บรรพชิตหรือขนาดซึ่งไม่อยู่ในโอวาทของเจ้าวาด ขับออกไปจากวัดเลย
ครับสามแปดวงเล็บสอง
ก่อนจะขับทำยังไงมหาหมี
ครับ
ก่อนจะขับ
วิธีการขับก็คือต้องตัก
ขับพระดื้อขับพระดื้อ
ฝ่ายเราไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากเป็นฝ่ายอื่นจริงๆครับอันนี้เรื่องจริงแล้วก็เป็นประเด็นมากก็คือถ้า
เป็นประเด็นมากทุกวันนี้เป็นประเด็นมากนะครับ
ในแค่รูปเดียวถ้าเขามีความรู้เรื่องกฎหมายนี่ป่วนได้ทั้งวัดนะครับ ป่วนได้ทั้งวัดจริงๆครับท่านเจ้าวาดนี่อยู่ไม่เป็นสุขครับ
ใช่ครับ ครับ
นู่นก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ดื้อแพ่งนั่นก็ดื้อแพ่ง ส่งเอกสารไปไม่รับทั้งนั้นนะฮะวิธีการก็คือให้ตักเตือน
เตือน
วิธีการตักเตือนอย่า
ไม่รับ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 
อย่าตักเตือนด้วยวาจาให้ตักเตือนเป็นหนังสือครับ
อ่า ไม่เขาบอกว่าเอ้ยเซ็นหน่อยเอามาหาเซ็นหน่อย
ไม่รับ ไม่ไม่เซ็นไม่รับ
ไป <laughs> เสร็จทำไง
วิธีการก็ปิดที่หน้ากุฏิเลยครับ
ปิดนะพี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปไว้เลยครับ
ถ่ายรูปไว้
ให้คนไปปิดหน้ากุฏิแล้วถ่ายรูป
ถ่ายรูปไปแล้วก็ให้เขายืนชี้ด้วยนะ
ทำอ่าครับ
นี่นี่นี่กุฏินี่
ว่าเราส่งส่งแล้ว
อ่าชี้แล้วเห็นหน้าเขาด้วย
ครับ ครับ แล้วก็ถ้ามีเหตุโต้แย้งอื่นนะครับครั้งที่หนึ่งสองแล้วครั้งที่สามก็ มีคำสั่งให้ออกจากวัดไปเลยครับ
อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวไอ้นี้ไอ้นี้เรื่องนี้พูดพูดเรื่องที่ว่าปิดปิดปิดชี้นี่นะท่านอย่างนี้ครับ
โดยไม่ต้องสอบสวน
สมมุติว่ามีพระอยู่รูปหนึ่งเนี่ยในวัดเนี่ยดื้อมาก แล้วออกคำสั่งแล้วไม่รับไม่มารับ
ไม่เคยทำไม่รับไม่อะไรทั้งสิ้น
แล้วปรากฏว่าผมเนี่ยไปปิดปิดเลยแล้วก็ชี้เอ๊ะรู้ได้ยังไงวันที่เท่าไหร่ รู้ได้ไงวันที่เท่าไหร่ กล้องเดี๋ยวนี้ไม่มีครับ พระอาจารย์ดูมือถือมีที่ไหนเราวันนี้ไม่มีแล้ว พระอาจารย์ทำอะไรรู้ไหมครับ ไปเอาหนังสือพิมพ์มาหนึ่งฉบับ มันจะมีวันที่อยู่พระอาจารย์คู่ติดเลยครับอ่าวันที่วันที่ที่อะไรครับ วันที่ที่อะไร
วันที่สิบห้าครับ
อ่าสิบห้าเดลินิววันที่สิบห้านี่ผมมาติดแล้ววันที่สิบห้าถ่ายเก็บไว้เลย
หนังสือพิมพ์วันที่สิบห้า ครับอันนี้สมบูรณ์แบบครับ
ไอ้นี้ได้มาจากไหนครับได้มาจากคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องการครอบครองปรปักษ์
ครับ วิธีการของศาล
คืออย่างนี้ครับ คนเนี่ยเขารู้อยู่ว่าเส้นทางนี้ไม่เดินมาเป็นสิบปีแล้ว นะเขาก็ปรึกษาเรา เราก็เลยบอกเขาว่า หนึ่งปีคุณเอาหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับแล้วไปยืนถ่าย action เลย ปีที่หนึ่งปีที่สอง ทั้งหมดสิบสี่ฉบับ เก็บไว้แล้วก็ไปร้องปรปักษ์ได้เลยนะเอ้านี่ไงวันที่ หนังสือพิมพ์ยังเก็บไว้อยู่เลย เห็นไหม เพราะเดี๋ยวนี้พระอาจารย์มือถือเนี่ยฮะมันไม่มีวันที่ใช่ไหม แต่ว่าถ้ามีหนังสือพิมพ์มีประกาศติดปั๊บหนังสือพิมพ์ติดปั๊บนี่ไงวันที่ก็ชี้ไปเลยมาติดประกาศครั้งที่หนึ่งวันที่ตอนนี้ครั้งสองมันจะรู้วันที่ไง
ครับรู้วันที่ครับ
เอาต่อเลยครับ
ครับแล้วทีนี้เนี่ย ท่านเจ้าวาดเวลาสั่งอะไรให้ใครให้ทำอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยววิยาวัจกรเดี๋ยวเราจะคุยนะครับเดี๋ยวจะคุย
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อน
ท่านเจ้าวาดเวลาจะใช้อำนาจในการสั่งการให้ดำเนินการใดๆก็แล้วแต่รวมถึงพระสังฆาธิการด้วยนะครับท่านเจ้าคณะตำบลท่านเจ้าอำเภอ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดหรือหลวงพ่อเจ้าคณะภาคเนี่ย จะสั่งอะไรเนี่ยท่านเลขาเนี่ยให้สั่งเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ
จะสั่งอะไรไวยาวัจกรให้สั่งเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วให้เขาลงนามรับสำเนาไว้ด้วยเดี๋ยวมันหาย
ใช่ครับ
ครับ
และแล้วแล้วผมผมอยากจะบอกงี้ครับผมเป็นทนายความมา
ให้ทำเป็นสองฉบับ
สามสิบเก้าปีแล้ว คดีความที่เกิดขึ้นมาทั้งหมด จากประสบการณ์ผมนี่นะ มีคำไม่กี่คำครับ ที่ทำให้เกิดปัญหา ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรครับ
เออเดี๋ยววันหลังก็ได้
ครับ
อย่ามาใช้นะ อย่ามาใช้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ใช้เมื่อไหร่ เรียบร้อยเลยครับ บอเกิดภายหลังนี่ไม่มีหลักฐานเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย มันต้องเริ่มต้น
สำเนา
ด้วยกฎหมาย นะฮะมันก็ต้องจบด้วยกฎหมายแต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มต้นด้วย ความไว้เนื้อเชื่อใจความไว้วางใจความเป็นญาติ แล้วค่อยคำไม่กี่คำเนี่ยนั่นคือปัญหา
ครับปัญหาใหญ่ตามมา
ของการเกิดคดีความขึ้นมาทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
คดีฉ้อโกงทั้งหมดที่พระคุณเจ้าเห็นนี่นะครับ เกิดจากพวกนี้ทั้งนั้นเลยครับ เกิดจากความไว้เนื้อเชื่อใจพูดจาหวานล้อมนู่นนี่นั่น
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะความไว้วางใจ
ครับ ใช่ครับ
แล้ว คำคำว่าปฏิเสธไม่มีไง
ครับใช่
เพราะนั้นทะเลาะกันตอนนี้ดีกว่าวันนี้ทะเลาะกันดีกว่า
ครับ
แล้วอย่าไปทะเลาะตอนหลังเพราะว่าทะเลาะกองหลังหลักฐานไม่มี
หลักฐานไม่มีครับทุกอย่างต้องสำเนาไว้อย่าไปเชื่อนะครับ
เนี่ยอย่างที่มหาหมีบอกมันต้องมีหลักฐาน
อ่า ต้อง